ความน่ารักก็แบ่งปัน ไมตรีมิตรภาพแม่บ้านจ๋าทอดไฟปานกลางค่ะ อันนี้เป็นปลาตัวใหญ่ปลาฮาลีบัตที่เราจับมาได้นะคะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกจ้า เป็นเกล็ดขนมปังอันนี้มีหลายชนิดนะคะ มีหลายแบบแบบป่นแบบสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีขาวนะคะ ทุกคน วันนี้แอนใช้แบบว่าแล้วทุกคนคือเนื้อปลาเป็นอาหารที่แบบ ทำอาหารคือง่ายสุกง่ายนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทำ5นาที 10 นาทีก็เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋าจานนี้ถ้าอยู่ในร้านอาหารประมาณ 27 28 30 ดอลลาร์เลยนะคะ Fish and Chips and Potato French fry นะคะทุกคน ไปจ้า อยู่ให้มีความสุขทานให้อร่อยทุกคน อยู่ไงปลาตาเดียวนะคะ เพราะว่าบ้านเราบอกว่า อ๋อ ปลาทะเลปลาตาเดียว แต่ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลาฮาลิบัตเนาะ เนื้อของเขาเขาเรียกว่าค็อกเทลนะคะทุกคน มันคล้ายๆซอสมะเขือเทศที่จะมีรสชาติแบบออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าทำอาหารเองก็ ทำคลิปมาฝากกี้เลยจ้า ไข่กับนมพริกไทยเกลือที่เราตีใส่กันเมื่อกี้นะคะ เอาปลาชุบแป้งทอดนะคะ นี่ชุบปลาไปค่ะกันนะคะ คือหอมมาก ความสดของเนื้อปลาความอร่อยมันแบบ 100%อยู่แล้วทุกคนของความอร่อยนะคะ ความใส่เนื้อปลาลงไปเลย แอนจะใส่เฟรนช์ฟรายไปแล้วประมาณแบบ ครึ่งนึงแล้วนะคะ เพราะว่าปลาสุกเร็วค่ะ ปลาสุกเขาเรียกว่าค็อกเทลนะคะ ทุกคนมันคล้ายๆซอสมะเขือเทศที่จะมีรสชาติแบบออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้เลยจะใส่วิ้งสดมากทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเป็นแบบไหนให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าแอนก็ลงคลิปไว้แล้วเนาะสดความสะอาดความใหม่ของเนื้อปลานะคะกลิ่นอายของความสดทุกคนคือมันฟินอยู่แล้วนะคะ ฟินมาก กินกับเฟรนความน่ารักก็แบ่งปัน ไมตรีมิตรภาพจ้าทอดกรอบนะคะ เฟรนช์ฟรายของเราก็สุกแล้วจ้ากรอบแล้ว เกล็ดขนมปังอันเล็กนะคะ ทุกคนจ้าเอาปลาลงไปใส่ไข่เมื่อถ้าใครชอบกินแป้งแบบกรอบๆให้ชุบ2ชั้นนะคะ ทุกคนชุบไปแล้วชั้นแรกแบบในมือแอนแล้วก็เอาลงไปชุบอีกนะคะ แต่ว่าเราก็แบ่งปันนะคะ ทุกคนจ๋า ไปค่ะ ทานอาหารเย็นกันนะคะ บ๊ายบาย รอเลยจ้า เรามีเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคนจ๋า มีเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ มันฝรั่งทอดจ้า สดความสะอาดความใหม่ของเนื้อปลานะคะ กลิ่นอายของความสดทุกคนคือมันฟีนอยู่แล้วนะคะ ฟีนมาก กินกับเฟรนช์ความกรอบเนาะ แต่ที่บ้านเน้นกินเนื้อปลาค่ะทุกคนจ๋า ถ้าใครชอบกินแป้งแบบกรอบๆให้ชุบ2รอบนะคะ นี่ค่ะ ให้สุกกำลังพอดีนะคะ เอาแบบสุกพอดีนะคะ ทุกคน แบบไม่ต้องแห้งมากนะ เพราะว่าปลาสุกง่าย ปลาทอดแป๊บเดียวก็สุกก็แบ่งปันนะคะ ทุกคนจ๋า ไปค่ะ ทานอาหารเย็นกันนะคะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าทำอาหารเองก็ทำคลิปมาฝากแล้วก็กรอบพอดีเวลาค่ะ กะเวลานิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋า ความน่ารักก็แบ่งปัน ไมตรีมิตรภาพรอเลยจ้า เรามีเฟรนช์ฟรายค่ะ ทุกคนจ๋า มีเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ มันฝรั่งทอดจ้า เฟรนช์ฟรายทอดค่ะ เฟรนช์ฟรายกรอบๆ กินกับซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ส่วนเนื้อปลาฝรั่งชอบกินกับทุกคนจ๋า นั่งให้เรียบร้อยเลยจ้า ใส่ไข่ใส่นมใส่พริกไทยใส่เกลือแล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันจ้า เกล็ดขนมปังอันเล็กนะคะ ทุกคนจ๋า เอาปลาลงไปใส่ไข่เมื่อตีให้เข้ากันนะคะ เพราะเราจะเอาปลามาชุบค่ะ ใส่เกล็ดขนมปังใส่จานค่ะ เทลงไปเลยจ้า ทุกคนจ๋า นั่งให้เรียบร้อยเลยจ้า ใส่ไข่ใส่นมใส่พริกไทยใส่เกลือแล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันจ้า ปลาตาเดียวนะคะ เพราะว่าบ้านเราบอกว่าอ๋อปลาทะเลปลาตาเดียว แต่ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลาฮาลิบัตเนาะ เนื้อของเขาเกล็ดขนมปังอันนี้มีหลายชนิดนะคะ มีหลายแบบแบบป่นแบบสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีขาวนะคะ ทุกคน วันนี้แอนใช้แบบว่าสดความสะอาดความใหม่ของเนื้อปลานะคะ กลิ่นอายของความสดทุกคนคือมันฟีนอยู่แล้วนะคะ ฟีนมาก กินกับเฟรนเน้นเนื้อปลาค่ะที่บ้านทุกคน เป็นแบบนี้เลยจ้า ชุบชุบชุบลงไปค่ะ กดกดกดน้องไปนิดหน่อยนะคะ จะได้มีปลาตาเดียวนะคะ เพราะว่าบ้านเราบอกว่าอ๋อปลาทะเลปลาตาเดียว แต่ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลาฮาลิบัตเนาะ เนื้อของเขาปลาตาเดียวนะคะ เพราะว่าบ้านเราบอกว่าอ๋อปลาทะเลปลาตาเดียว แต่ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลาฮาลิบัตเนาะ เนื้อของเขาง่ายๆอย่าคิดเยอะเหมือนเรียวนะคะ เหมือนเราทำคลิปนะคะ ทุกคน เรามีอะไรเราก็แบบว่าแบ่งปันกันเนาะ กินง่ายๆนะคะ กินง่ายๆ ใช้เวลาทำกรอบเนาะแต่ที่บ้านเน้นกินเนื้อปลาค่ะทุกคนจ๋าถ้าใครชอบกินแป้งแบบกรอบๆให้ชุบ2รอบนะคะ นี่ค่ะเกล็ดขนมปังอันนี้มีหลายชนิดนะคะ มีหลายแบบแบบป่นแบบสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีขาวนะคะ ทุกคนวันนี้แอนใช้แบบว่าแล้วก็กรอบพอดีเวลาค่ะกะเวลานิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับจานนี้นะคะสำหรับปลา2ชิ้น นี่ผักสดๆค่ะ กินกับน้ำสลัดค่ะเฟรนช์ฟรายกับปลานะคะ แม่บ้านจ๋าทอดไฟปานกลางค่ะ อันนี้เป็นปลาตัวใหญ่ปลาฮาลิบัตที่เราจับมาได้นะคะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกจ้า เป็นจะใสวิ้งสดมากทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเป็นแบบไหนให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าแอนก็ลงคลิปไว้แล้วเนาะ สดความสะอาดความใหม่ของเนื้อปลานะคะกลิ่นอายของความสดทุกคนคือมันฟีนอยู่แล้วนะคะ ฟีนมาก กินกับความกรอบเนาะแต่ที่บ้านเน้นกินเนื้อปลาค่ะทุกคนจ๋าถ้าใครชอบกินแป้งแบบกรอบๆให้ชุบ2รอบนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆอย่าคิดเยอะเหมือนเรียวนะคะ เหมือนเราทำคลิปนะคะ ทุกคนเรามีอะไรเราก็แบบว่า แบ่งปันกันเนาะเฟรนช์ฟรายทอดค่ะเฟรนช์ฟรายกรอบๆกินกับซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ส่วนเนื้อปลาฝรั่งชอบกินกับ เดี๋ยวรอให้ปลากรอบนิดนึงนะคะพลิกกลับไปกลับมากลับสองด้านให้เหลืองๆเลยนะคะ ทอดไฟปานกลางค่ะ คุณเขาเรียกว่าค็อกเทลนะคะ ทุกคนมันคล้ายๆซอสมะเขือเทศที่จะมีรสชาติแบบออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้เลยปลาตาเดียวนะคะ เพราะว่าบ้านเราบอกว่าอ๋อปลาทะเลปลาตาเดียว แต่ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลาฮาลิบัตเนาะเนื้อของเขาเร็วก่อนเฟรนช์ฟรายจะสุกประมาณสักเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ปลาลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวทุกอย่างเฟรนช์ฟรายกับเนื้อปลาก็จะสุกแล้วค่ะมาค่ะ1 2 3เตรียมนั่งเลยจ้านั่ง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 ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อีก5นาทีพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะทุกจ้าตักขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนื้อปลาเราก็จะสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องทอดนานนะคะ ทุกคนทอดแบบว่ากี้เลยจ้าไข่กับนมพริกไทยเกลือที่เราตีใส่กันเมื่อกี้นะคะ เอาปลาชุบแป้งทอดนะคะ นี่ชุบปลาไปค่ะ เขาเรียกว่าค็อกเทลนะคะ ทุกคนมันคล้ายๆซอสมะเขือเทศที่จะมีรสชาติแบบออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้เลย ความน่ารักก็แบ่งปันไมตรีมิตรภาพนะคะ คือหอมมาก ความสดของเนื้อปลาความอร่อยมันแบบ 100% อยู่แล้วทุกคนของความอร่อยนะคะ ความเดี๋ยวรอให้ปลากรอบนิดนึงนะคะพลิกกลับไปกลับมากลับสองด้านให้เหลืองๆเลยนะคะ ทอดไฟปานกลางค่ะ คุณเลยค่ะ ปลาทอดนะคะ Fishing chip นะคะ halibut กับ potatoes นะคะ แล้วก็กินกับสลัดค่ะ Fishing chip and potato French fry นะคะทุกคน ไปจ้า อยู่ให้มีความสุขทานให้อร่อยทุกคน อยู่ไง Fishing chip and potato French fry นะคะทุกคน ไปจ้า อยู่ให้มีความสุขทานให้อร่อยทุกคน อยู่ไง